โอ้โห เวลาไปนู่นแล้วมา ไปไปแล้ว เราชนรถนะ มาเลยมาเลย มา โอ้ไทยสองโลไปเลย <laughs> เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยตรงเลยมาตรงเลยลงมาตรงเลย อ่ามาเลย มา คนนี้วนเลยคนนี้วนเลยวน โอ้ วนตรงไหนวะ ไปเลยไปเลย ไปเลยมาแล้ว มา แต่ยาวเลยยาวไปเลยยาว อืมออกกำลังกายหลังเลิกเรียนบ๊ายบาย การหลังเลิกเรียนกันนะครับ ไทยสองโลเลยไทยสองโลเลยยาวไปเลยยาวไปเลยลงยาวเลย ยาวเลย <laughs> ดูพิลาเนี่ย ยาวไปแล้วเนาะ มา ไงคนเล็กหายคนเล็กหาย คนเล็กหายคนเล็กหายอยู่ไหนนะคนเล็ก ไปเลย <laughs> โอ้ยชนป้าเลยโอ้ยชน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  ไปแล้วไปแล้วแล้ว ลงไปละ ลงไปละไปแล้วแล้ว ไปเลยโอเควันนี้ฝนไม่ตกนะอากาศดีนะวันนี้ แล้วคนนี้นะ ยาวเลยยาวเลยยาวเลย ไปยาวๆเลยลูกไปเลย <laughs> ระวังระวังนะ เออ ร้อยรอบไปเลยไปละ อืม ดีค่ะ ไปเลยไปเลยแล้วไปเลย อ่า มาแล้ว <laughs> ยิ้มอะไรกันนะ ยิ้มอะไร <laughs> เฮ้ยยิ้มอะไรกันเนี่ย โอ้ไปแล้วไปโน่นเลย ยาวไปยาวไป <laughs> เป็นไงเป็นไง ไปสองร้อยรอบเลยเล็กสองร้อยรอบไปเลยขามา บ๊ายบาย เวลาตามทันแล้วเวลาตามทันละ